ก้าวขาขึ้นแม่ข้างขวาข้างขวา
เร็ว มาช่วยแม่ก่อน
แล้วคันนั้นคืออะไรอ่ะ ร้านหายของหนูด้วยร้านหายของหนูด้วยอ้าวแล้วทอนอ่ะ
อ๋อ เจไปไหนไม่มาก็บอกโทรไม่มา
อ้าวไม่เห็นได้รู้เรื่องเลยว่าทอนไม่มา
ส่งมาในไลน์ไงว่าโทรไม่ได้มา
เดี๋ยวอย่างนี้ไม่ได้แล้วเปิ้ลเอาใหม่ที
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วแม่คะขาขา
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยไม่ใช่ละอืมกูจะลงทับแม่ไม่ใช่อะไร
เดี๋ยวนะเขายิ่ง
ไม่ไม่ได้นะ
เดี๋ยวแป๊บนึงพักก่อนพักพูดหน่อย
โอ้ย
แม่กอดคอเขาดิ
ไม่เคยโหยเยอะขนาดนี้
คว่ำเลยนะคว่ำเลย
โหยเยอะทุกคนวันนี้
อุ้มไปนอนคว่ำเลย
กูมานอนคว่ำ
นอนคว่
กูก็นึกว่าทอนมาก็นั่งแบบเออหลานมาไม่ได้ดูในไลน์เลย
อุ้ยอุ้ยเนี่ยคนเยอะเกิน
อุ้ย
จับนอนคว่ำเลยค่ะ
เอามา
คว่ำเลย
มาช่วยกันเอามา
อย่า
เอาของแม่เปล่าไหม
แมสเอาแมสออกก่อนเออ
เหนื่อย
นี่ได้คอหลังกับเอวเลยเนี่ยสามจุดเนี่ย
มาจับ ล้มเหรอ
ล้มค่ะ
ล้มพี่ปูพี่ปูมาจับหลังเปิ้ลเปิ้ลจะนั่งแม่งอเข่า
ป้ากุ้งจับขา อ่ะเอาป้ากุ้งจับขา
แม่งอเข่าแม่งอเข่า
เอาเจ็บให้ดิ
จะตาจริงนะ
นอน
ไม่เป็นไรค่ะ
ทำไมอ่ะ
นอนได้ไหมล่ะเนี่ย ถอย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 รอเดี๋ยวเอามือขวา
กูมาลอง
เนินบอ
พี่สูไว้นะอ่ะอ่ะอ่ะบอกแล้วให้แม่วิ่ง
เอาหมอน
ขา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 
ยายเจ็บป่ะยายยายเจ็บไหม
โอ้ ย เอาเพื่อนอ่ะ
เอาขออนุญาตลงไปเยี่ยทานเลยนะ
หายแล้วหายแล้วหายหายหาย
ไปเยี่ยหัวเลยนะ
แม่ขออนุญาตเหยียบหัวนะ
กระดูกหลุดเลยนะเนี่ย
เอาโอ้ยายทหารผ่านศึก
กระดูกหลังก็หลุดเลย
ล้มหลุด
เป็นที่คอ เป็นที่หลัง เอวด้วยนะขาด้วยสามจุดเลยเป็นเศษทั้งตัวเลย
อ๋อต้องช่วยแล้ว
ดังนั้นนี่ส่งไปพาบ่อยๆนะ
พี่ปูพี่ลูกชิ้นใหญ่เหมือนเดิม
เจ้ากรรมนายเวรไป
ยืนตรงตรงตรงก่อนตรงก่อน
ขาแยกก่อน
โอ้ย
อ่า
ตาตาตา อาจารย์อาจารย์
อืมจะต้องไม่เห็นไหมเนี่ยเออหายแล้วไม่มีอะไรไม่กล้าเดินอีกแม่แม่ไม่กล้าเดินอีกไม่มีอะไร
ไม่อะก็สับก็สับ
เดินนะ
นะครับผม
มึนเลยกันเยอะ
ดีไหม
ไม่ใช่พรุ่งนี้เช้าตีห้าตื่นมาสั่งข้าว
ตรงนี้แหละ
เออ
เออ
น้ำมนต์ไม่ต้องใช่ไหมคะ
ค่ะเลิศค่ะ
เอา เอาเร็วเร็ว
เดิน ดี เดิน เดินนี่ดีแค่นั้นแหละ มา เดินมา เราต้องแข็งแรง ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจับเราติดเตียงยุ่งเลยนะ ไม่ได้เที่ยวแล้วนะ เนี่ยแข็งแรงแล้ว เดิน เดินมาข้างหน้าอย่างเดียว เออ เดินมา เดินไวแล้ว ไม่ช้าแล้ว เดินทีละก้าวก้าวยาว ยาว ก้าวยาว เออก็เท่านั้นแหละเอาฟังนี่ซ้าย เออ เอามาอีกดีแหละมา เออ มา มานี่ มานี่ เออ มา เอาคุณหมอท่านบอกว่าอะไรนะ
เออเอ็นเอ็นฉีกค่ะ เอ็นที่หัวเข่าฉีกแล้วก็กระดูกอ่ะ มันจะมีเศษเล็กๆเล็กๆอยู่ที่กระดูกหัวเข่าอะค่ะ
แล้วไงต่อ
แล้วก็กระดูกอะยังไม่ได้บอกว่าแตกหรือว่ายังไง เพราะว่ายังไม่เห็นว่ากระดูกมันบางมาก
อืม
คือกระดูกเสื่อมมาก
อ่าแล้วไง เออแล้วไง
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเขาบอกว่าถ้าบอกพรุ่งนี้ไปก็จะดูกระดูกอีกทีนึง
เออผม
คว้าอาจารย์เลย
มา มองหน้าผม เดินมาข้างหน้า เออ อ่ะเห็นไหมก็ปกติแหละ ไม่มีอะไรละ เดินหน้าลืมตาอย่าหลับสิ เออ จะเอียงทำไมอ่ะขาขาขากว้างๆแยกขา เออ นี่มาข้างหน้า มา.